เอาผู้ละคนบัดนี้เอา
มีลูกสองคน
อ่ะยิ้มสวยแล้ว ยิ้มสวยแล้วจะเป็นยิ้มแล้ว เอาคือผู้ใดคือ เอาเอาคือคือกันไปหมด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันยิ้มพี่ตาดว่ามันก็ยิ้มไหลยิ้มสวยแล้วยิ้มหวาน
อ่ะแต้มยิ้มสวยแล้ว ยิ้มสวยอู้สวยจังเลย
โอ้ตายลูกสองแล้ว
ลูกสองแล้ว ลูกสองแล้วพ่อแม่ลูกแล้วฟิวครอบครัวแล้วหนึ่ง
อย่าเพิ่งเอายืนใหม่ยืนใหม่
ลูกพี่ว่า
นะ
หนึ่งสอง
ว่าล่ะ
ลูกพี่ว่า
ว่าเจ้าของที่ว่า
หวานสิ
เอาผู้ละคนบัดนี้เอา
มีลูกสองคน
อ่ะยิ้มสวยแล้ว ยิ้มสวยแล้วจะเป็นยิ้มแล้ว เอาคือผู้ใดคือ เอาเอาคือคือกันไปหมด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันยิ้มพี่ตาดว่ามันก็ยิ้มไหลยิ้มสวยแล้วยิ้มหวาน
อ่ะแต้มยิ้มสวยแล้ว ยิ้มสวยอู้สวยจังเลย
โอ้ตายลูกสองแล้ว
ลูกสองแล้ว ลูกสองแล้วพ่อแม่ลูกแล้วฟิวครอบครัวแล้วหนึ่ง
อย่าเพิ่งเอายืนใหม่ยืนใหม่
ลูกพี่ว่า
นะ
หนึ่งสอง
ว่าล่ะ
ลูกพี่ว่า
ว่าเจ้าของที่ว่า
หวานสิ